เอาวันนี้แม่ทำอร่อยมาก วันนี้มาทอดแบบเกรียมคั่วอร่อยเลยค่าที่พันหนึ่งมั้งเหรอ500
โอ้โหไม่ได้ทุนเลย
มันเหมือนไข่
ก็อยากพูดเลยจะร้องไห้ว่ะไม่มีเลยว่ะงงมากตอนนั้นไม่มีเงินเลยแต่ไม่ได้รู้สึกดาวขนาดนั้นนะ
มันก็มีความสุขนะ
ใช่มันก็มีความสุขในแบบนั้นนะต่างคนต่างลำบากมันทำให้โบมีประสบการณ์ตรงไหนรู้ป่ะที่โบแนะนำหอลาดกระบัง <laughs> แนะนำไม่ได้จริงๆเพราะว่าตอนที่เรียนอยู่ไม่มีเงิน
คุณรีบกลับมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยคำถามก็คือว่ากลับไปทำไมหมอให้ไปทำไม
ลืมบัตรประชาชน
หมอฉีดวัคซีนผิด
เช้านี้
แม่ทำอะไร
ให้เรากิน
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
Hello darling Pepper Towel please Pepper Towel เช้านี้
เช้านี้ก็เหมือนเดิมเพราะว่าบิววันจันทร์ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์อะค่ะฮัลโหลค่ะเพื่อนๆนนท์
เร็วๆนี้บ้านเราเปิดของร้านของชำนะคะ
ใช่ค่ะ
ขายทุกอย่าง
ภายใต้แบรนด์
จากกระเบือยันเรือรบ
ภายใต้แบรนด์
บายกินข้าวกินหวานค่ะ
ใช่กินข้าวกินหวานก็คือ
ตอนแรกอะบิวทำคนเดียวเนาะแล้วก็ให้น้องๆมาช่วยก็คือทำด้วยกันแค่3คนนี้แต่ทีนี้ก็เลยดึงเฮียบาสกับพี่บุ๊กเนี่ยมาช่วยกันนะคะ
เราก็เปิดบริษัทกันแล้วเราก็เลยคิดว่า
ไม่แต่เดี๋ยวมาพูดให้ฟังแล้วกันคือไม่โบต้องพูด
โบต้องเป็นคนพูด
โบได้พูดก่อนโบพูดแค่เริ่มกันทะเลาะกันแล้ว
ไม่ใช่ว่าต้องมาสนับสนุนเรานะคะหมายถึงว่าเราเนี่ยก็ไปสนับสนุนพี่ป้านาอามาอีกทีนึง
แต่ต้องพูดว่าบางอย่างอย่างน้ำจิ้มสุกี้อย่างเค้กกล้วยหอมอย่างเงี้ยเรายังทำเองเหมือนเดิมแต่ว่าอย่างอื่นๆอ่ะเราไป
พัฒนาสูตรมาแล้วก็ไปคิดค้นสูตรร่วมกับเขามาแล้วก็ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานแล้วก็
ปัญญาชาวบ้าน
แอปพุก
ปากพวกเราเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยบิวบอกทุกคนแล้วว่าถ้าไม่อร่อยห้ามขาย
เราก็ไปช่วยพี่ๆชาวบ้านอีกทีนึงด้วยเพราะว่าเราก็รับของมาจากเขาด้วยนะคะ
ใช่เป็นการสนับสนุน
ใช่เป็นการสนับสนุนด้วยก็
บางอย่างนะ
บางอย่างก็ทำเอง
ถ้าเราร้อนเงินมากเราอาจจะทำเองหมดนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็หนักอยู่
เดี๋ยวบิวจะหาสูตรนะน้ำพริกมังสวิรัติมาอยู่ภายใต้แบรนด์กินข้าวกินหวาน
จะบอกว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองอย่างเฮียอย่างเงี้ยแกชอบกินอะไรอย่างนั้นแกก็จะขายอะไรแบบมันๆหรือว่าปิ้งปิ้งของแกแต่อย่างโบจะเป็นแบบแนวที่แบบชอบกินแนวอีสานโบก็จะเป็นแนวอีสานเลยใช่ใช่
น้ำปลาร้านะคะเร็วๆนี้ก็จะมีขายด้วยนะคะ
หมูแดดเดียวของมาม่า หมูแดดเดียว
เพิ่งคิดเลย
เพิ่งคิดตะกี้
ไม่ใช่แค่พวกเรานะคะพี่ธนินก็จะมาขายทุเรียนทอดกับเรา
ไปกดไลค์เพจนะกินข้าวกินหวานไลฟ์สดจ้าไลฟ์สดขายของกันไปเลยจ้าบอกเลยสนุกสนานแน่นอนทุกคนกระจายกันขายเลยว่าเอ้ยเรามีแบรนด์อยู่แล้วนี่ไม่ได้ขายแค่เค้กนะ
เอามารวมกันดีกว่า
ขึ้นมาก็เลยคิดว่าทุกคนมี product อะไรเอามาช่วยกันทำเอามาแบบว่าทำให้มันแบบเติบโตขึ้นให้มันยิ่งใหญ่ขึ้น
แต่ต้องบอกก่อนว่ามันกระทบหมดเลยนะทุกวงการนะเพราะว่าโอ้โหอย่าให้ขึ้นเลยเนาะ
มีคนบอกว่าอยากให้พี่พูดถึงรัฐบาลจุดลาบาน
ให้3 คำพอขอบัญญัติคำ
มึงไปไกลๆมึงไปไกลๆ
เกิน
นี่ไล่อ้วน
อ่ะโบไปก่อน
3 คำมันยากจริงเพราะว่าในใจมันเยอะมาก
มีข่าวอัปเดตใหม่ก็คือถ้าไม่ใส่แมสโดนปรับ 20,000
ค่ะใช่อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าต้องใส่จริงๆ
นั่นแหละวันนั้นเป็นสิ่งเดียวที่รู้สึกว่าเขาเด็ดขาด
คลิปที่แล้วที่มาเล่าให้ฟังไง
โอ้โหคลิปนั้นน่ะมันกระทุ้งหัวใจมากไม่ได้เอาแมสไป
มันกระทุ้งหัวใจ
มันกระทุ้งหัวใจ
หลายเด้อ
ไม่เมื่อวานอะขอพูดหน่อยเมื่อวานอะไปดูนักข่าวอะถามเกี่ยวกับเรื่องแบบการต่อสู้กับโลกนี้
เอารู้ป่ะเจ๊ไม่ชอบดูดูแล้วลมเสีย
เป็นคนที่แม่งไม่ตอบแล้วไม่ใช่ทำนะไม่ตอบแล้วแม่งไม่ทำด้วยนะโมโหมากแบบพูดอะไรปะ
ไม่ตอบแล้วพอจบอู้มันตอบอย่างนี้ได้วะ
ไม่อยากเรียกว่านายกเลยเราตั้งนายกกันใหม่ได้ไหมมาต้องเข้าใจคืออันเนี้ยเขาผิดจริงๆเว้ยเขาไม่ตอบคำถามนักข่าวเท่าไหร่โยนปัญหาอีก
เมื่อคืนเจอแล้วโอ้โห
เรื่องอื่น
เจ๊ผมไม่กินได้ปะน้ำหนักโบขึ้นใน80อะโบรับไม่ได้
แล้วหลังมันก็ไม่ทำ
โบเป็นข้าวไข่เยี่ยมมา
มันก็กินแต่เคฟไอ้เกี๊ยวของมันน่ะ
ไม่รู้ป่ะ
ปากโบยังไม่ได้ลิ้มรสไว้ถ้ากินลิ้มปุ๊บมึงเครื่องติดแน่
นั่นแหละแต่ว่า80
ไม่มันกินเกี๊ยวกี่ห่อวันนึงอะ
หมูทั้งกิโลแป้งนิดเดียวมันกินเป็นโลๆเลย
เขาส่งเกี๊ยวมาให้มันสั่งเพิ่ม
มันก็ไม่ฟัง
สั่งเขามา8 อันวันเดียวหมด
ไม่ใช่เกี๊ยวหรอกวิวมันเป็นหมูทั้งข้างในอะ
วันเดียวหมดเลยอะ
แป้งเกี๊ยวอยู่นิดเดียวกินกี่อันรู้ไปกล่องเดียว
เมื่อวานโบกินแค่18 อัน18 อัน
แค่18 อัน
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวโบจะรอนะคะ
มาก็จะมีเรื่องเล่า
โบก็จะมีเรื่อง
เล่าจบ
อ๋อแล้วก็รับสมัครแอดมินนะคะทุกคน
รับสมัครแอดมินมาร่วมงานด้วยกันได้นะคะออฟฟิศอยู่พระราม2นะคะใครที่มาทำงานไม่สะดวกนะคะไม่ต้องสมัครมานะคะทุกคน
เอาตรงนะบอกทริคในการสมัครงานนิดนึงเขียนแบบให้รู้สึกว่าตั้งใจเนาะ
ไม่ใช่แบบว่าคุยเล่นอย่างเงี้ยสมัครงานนะคะเพื่อนๆแล้วก็อ่านรายละเอียดให้ดีนะคะเพราะว่าเวลามาถึงเราสัมภาษณ์เนี่ยมันจะเสียเวลากันทั้งสองฝ่ายนะคะเพื่อนๆนะคะนอนๆนะคะ
เอาคนที่อยากทำงานแล้วก็อยากมีอนาคตร่วมกันจริงๆเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้จ้างใครแป๊บเดียวนะคะทุกคนอยากอยู่ด้วยกันเป็นนานๆแล้วก็ต้องเข้ากับทุกคนที่บ้านเราได้ด้วยนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวตบเลยมันมีอยู่ในตู้เย็นน่ะไม่ได้ไปตลาดไม่กล้าไปเหมือนเดิม
เอาวันนี้แม่ทำอร่อยมาก
อร่อยขนาดไหน
อร่อยมากจริงๆวันนี้มาทอดแบบเกี๊ยวโคตรอร่อยเลย รู้ป่ะเพื่อนๆในเศรษฐกิจแบบนี้ดูนึกถึงแจ้นึกถึงตอนไหนแล้วว่าโบจำตอนที่แจ้แบบตอนที่บ้านเรายังไม่หมดบ้านเรายังไม่ได้แต่งคือตอนที่เรายังไม่ทำ YouTube อะแล้ววิวอะรู้เลยว่าตัวเองอะชอบทำอะไรอะเว้ยวิวมีเงินอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นมา10,000 บาทเอาไปทำอะไรซื้อของเบเกอรี่หมดเลยแล้วเจ๊ก็เลยลองขายเล่นๆจำได้ว่าที่ไปขายของกับโบอะ เราให้
ขายได้2 อันอะ
แล้ว2 อันเป็นอันที่
ขายอะไรไปขาย คุกกี้
เออแล้วสองอันมันสองอันที่เจ้าของงานมาช่วยซื้อด้วย
ค่าที่1,000มั้งเหรอ500
โอ้โหไม่ได้ทุนเลย
มันเหมือนขาย
ก็อย่าพูดเลยจะร้องไห้ว่ะ
ทำไมอ่ะ ไปขายกับไอ้บัว แพ็คไปขายนะมีรูปอยู่เลยนี่มีบราวนี่มีคอนเฟกมีคุกกี้
ชีวิตลำบากมากไม่มีคนซื้ออะทุกคนน้ำตาจะไหลอย่าพูด
ปิดสติกเกอร์เองด้วยชื่อแบรนด์ Better Sweet
แล้วก็เคยไปขายขนมจีนโอ้ไปขายที่เมืองทอง10 วันกับธนินน่ะจะตาย
มันแบบแต่ก็ขายได้นะ
ขายได้อะไรค่าที่ 4,000 ขายได้ 5,000
ไม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็พอได้
โอ้โหแล้วนี่ไปเมืองนองค่าที่ 25,000 ขายได้ 27,000 10 วันน่ะ
ค่าที่มันแพงไงค่ารถค่าน้ำมันค่าทางด่วนค่าอะไรอย่างงี้หมด
ไม่เหลือ
กับข้าวแม่กูก็ขายมาก่อน
แล้วได้กำไรไหม
ได้10,000เดือนนึงอะขับรถไปส่งเลยนะเว้ย
โอ้ขายดีมากนะแบบโอ้ลงทุนขายได้แบบยอดขายได้10,000นะวันหนึ่งกำไรเท่าไหร่1,000
เหนื่อยมากทำของขาย
ขับรถส่งเองมันยังไม่มี LINE MAN เลย
หลงมั่งล้มลุกคลุกคลาน
ใช่เพราะฉะนั้นใครที่กำลังท้ออยู่นะคะสู้ๆนะคะเพราะว่าเราเข้าใจเลยว่าเราเคยผ่านมาก่อนว่าวินาทีที่เราไม่รู้ว่าจะหาเงินยังไงอะ
ต้นทุนเราไม่ดีเราต้องสู้กับคนอื่นเขา
นี่ก็เคยขายตามสั่งขายตามสั่งในหมู่บ้าน
ขายส่งลูกหมูไปเอาเงินให้ลูกหมูไปกินโรงเรียน
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนนะไม่มี
อาทิตย์ละ500
โรงเรียนเลย
ขายได้1,000
ลำบากมาก
ตัวใครตัวมันเลย
ตัวมันตัวใครบิวไม่ได้ยุ่งเลย
รองเท้านะ
ขาดเรายังต้องใส่นะอันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าไม่มีเลยว่ะงงมากตอนนั้นไม่มีเงินเลยแต่ไม่ได้รู้สึกดาวขนาดนั้นนะ
มันก็มีความสุขนะ
ใช่มันก็มีความสุขในแบบนั้นนะ แต่พอวันนี้มองย้อนกลับไปแล้วแบบสงสารตัวเองอะเก็ตป่ะแบบมึงแม่งสู้ชีวิตมากแล้วอะมึงแม่งสมควรได้รับอะ
เห็นหอมมึงปะล่ะ
เออรู้ป่ะโบเรียนอะโบเรียนที่ลาดกระบังอะรู้ว่าโบตอนนั้นเป็นช่วงที่โบลำบากมาก
ไอโบมันอายมากเลยนะตอนนั้นอะ
มันก็อายนะเพราะว่าเราเคยไปหอเพื่อนเนี่ยเราเพื่อนแบบมันเป็นหอพัดลมแล้วแบบมันแบบว่ามันอะประมาณ 2.5 คูณ 3เองอะแบบเล็ก
แล้วรกมากมีแมงสาบด้วยจำได้แล้วห้องน้ำ
ใช่แล้ว
ก็เลยถามโบว่าโบอยู่ไปได้ยังไงโบไปกลับไหมจะถาม
โอ้ไปกลับยิ่งกว่าอีกคือโบคำนวณหมดแล้วเพราะว่าโบไม่มีเงินเว้ยก็จะมีแบบว่าญาติอะส่งให้เป็นค่าเทอมแต่ว่าเข้าใจป้าทุกคนว่าใครถ้าใครที่เรียนอะจะรู้ว่าค่ากินค่าอยู่มันไม่พอเว้ย
แล้วก็เขาก็จะส่งเงินเดือนให้ประมาณแบบเดือนละ 4,500 ค่าหอปลาวันละ 2,600 เหลืออีก 2,000 กว่าบาทแล้วค่าเรียนค่าเดินทางอันนี้หมดแบบแค่ไม่มีอะก็ต้องขอเงินมาแบ่งกันใช้เว้ยแล้วคือเพื่อนมาถามโบเยอะมากก็แบบ
ที่โบแนะนำหอลาดกระบัง <laughs> กูแนะนำไม่ได้จริงๆเพราะว่าตอนที่เรียนอยู่ไม่มีเงิน
แต่ที่เราอายคือเราไม่ได้อายแบบเราไม่ได้อายที่ว่าเราอะไรแต่ว่าเราไม่ได้ให้เพื่อนมาเพราะว่าที่มันไม่เหมาะสม
พูดเรื่องอะไรวะ ไม่แต่บิวต้องขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะถ้าโบไม่มี moment นะสมมติว่าอะตอนนั้นจะมีเงินสมมติจะมีเงินจะช่วยโบโบอยู่หอแบบแอร์แพงๆ
ไม่มีเลย
ชีวิตโบก็จะไม่มี life story ที่แบบว่า
ไม่แจมก็ช่วยกูไม่ได้ตอนนั้นอะต่างคนต่างลำบากมันทำให้โบมีประสบการณ์ตรงไหนหรือวะเมื่อวานไปหาห้องให้ลุงน้อยอู้น้ำตาจะไหลเลยอะเหมือนเห็นห้องตัวเองที่เคยอยู่อะ
คือที่ตรงนั้นต้องไปอยู่ห้องก่อนเพราะว่ารอบ้านโบเสร็จก็เลยต้องหาที่แกอยู่
เช่าชั่วคราว
เช่าชั่วคราวแค่3 เดือน
มาก็คือแข็งใจอะอยู่ไปเถอะอยู่ไป
แล้วโบก็บอกว่าม้ามันไม่ได้จริงๆว่ะคือแบบแค่คิดสภาพมันเหมือนเห็นตัวเองตอนที่อยู่หอตอนลาดกระบังอะเราก็อยากให้คนมันไม่มีหน้าต่าง
ไปหาที่อื่นก็คือตอนนี้ก็คือได้อยู่ที่ดีมากอะ
ทุกคนที่โรงเรียนชอบคิดว่าเรารวย
ใช่
ไม่เคยรวยแล้วกันอ่ะเคยมีตังค์แบบตอนพ่ออยู่ตอนมีตังค์
มันไม่มีพ่อมันต้องดิ้นกันเอง
ทุกคนชอบคิดว่าเรารวยแล้วเราอ่ะอึดอัดจากสังคมที่มองว่าเรารวยเว้ยเพราะ
เราก็ต้องนั่งรถเมล์มาเรียนบางทีเดินมาเรียนแบบนั่งรถกระป๋องมาเรียนอย่างเงี้ย
อยู่แล้วกระบังกูเดินไปเรียนทุกเช้าเลยไปกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งอะ
ปีนึงเก็บเงินได้10,000อะตอนเรียนอะมหาลัยจำได้เลยว่าเอาไปฝากจำได้ปะ
แจ้เป็นคนที่ประหยัดชอบเก็บเงินชอบฝากชอบอะไรแบบ
บิวเลยบอกเพื่อนๆไงหลายๆคนคือบิวมีประสบการณ์มาก่อนบิวเป็นคนขยันมากนะทุกคนตอนเด็กเพราะว่าเราอยากเอาตัวรอดไงแต่การขยันแล้วมันไม่ถูกจุดอะทำยังไงก็
ใช่
ทำยังไงก็ไม่รวยมันต้องถูกจุดด้วยว่ะฉันทั้งไปขายของแบบแม่ฉันฝีมือดีมากนะแล้วเอาไปขายของที่เมืองทองก็ไม่ปังขายยังไงก็ไม่ได้กำไรอยู่ไม่ได้เพราะว่า
หนึ่งเลยเราต้องแบบวางแผนดีๆเราต้องแบบเฮ้ย
มันยากนะชีวิตอะ
มันยาก
มันยากอะ
มันไม่ยากนะ
มากว่าจะมาถึงจุดนี้กี่ปีเป็น10 ปีเลยนะเว้ย
จำได้ป่ะตอนเราไปอยู่ฉะเชิงเทราไปขายลูกชิ้นน่ะ
เว้ยตอนนั้นมันยังเด็กมากอะมันสนุกอะ
แล้วถามม้าบ้างไหมว่าม้าเลี้ยงลูกมาได้ไง3 คนคนเดียวอะ
ไม่ถามนะโบ
ไม่ถาม
ต้องถามดิอยากให้ถามมาลำบากกว่า
แบบโอ้โหทำไงอะแปะตายแล้วอะใครจะช่วยอะ
พอลูกหลับหมดอะน้ำตาก็จะไหลข้างหมอน
ก็บอกว่าอย่าเอา
เราต้องทำยังไง
อยู่ตรงหมอน
เราต้องทำยังไงแบบ
ไม่แต่ว่าอันนี้คือตัวอย่างของคนที่มีลูกแล้วโตมาแล้วแบบลูกเลี้ยงเขา
เฮ้ยจริงว่ะ
คนสมัยเนี้ยคิดว่าไม่มีลูกเพราะว่าอุ้ยค่าใช้จ่ายมันเยอะแต่ว่า
อย่างที่มาถ้าตอนนี้แกไม่มีลูกอ่ะดูเคยถามไงมาก็บอกว่าเอ้ยอาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดกับญาติๆอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นค้าขายเพราะว่าเราทำกับข้าวได้ไงไปเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีลูกไม่ได้แย่เสมอไปถ้าย้อนเวลากลับไปได้ไหมอยากมีลูกหรือไม่อยากมีลูก
อยากมี
มันเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนเขาก็เป็นทุกอย่างให้เราเราก็เป็นทุกอย่างให้เขา
ไหนลองพูดหน่อยแบบคนสมัยเนี้ยไม่ค่อยชอบมีลูกมารู้สึกว่าข้อดี
คืออย่างน้อยสุดก็คือคนหนึ่งต้องมี
เพราะว่าบ้านปลายชีวิตเรามันก็ไม่แน่นอนเราต้องมีลูกเอาสร้อยคอคล้องใจไว้
ตอนแรกจะไม่ให้น้องโบเกิดอ่ะมานี่พูดตรงๆนะจะไม่ให้น้องโบเกิดคือมีบิวกับบาส
อันนี้ก็ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ
ใช่
ใช่อันนี้ความคิดเห็นส่วนบุคคลเลยนะบางคนอาจจะแบบว่าไม่อยากมีลูกก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่เนี้ยแค่พูดในมุมมาม่า
ในมุมของม้าไงว่า
ตอนที่มีน้องบิวเสร็จก็จะไม่เอาละเหมือนกับเขาส่งอะไรมาให้อ่ะ
ผมแม่บอกว่า
คนนึง
แม่บอกว่ากินยาคุมน้ำมันเจ็บท้อง
มันดันท้องเฉยเลย
โคตรเก่ง
ก็ต้องขอบใจที่เขาส่งมาให้เพราะว่าน้องโบเป็นเด็กดีมากเป็นเด็กที่แบบหาเงินเก่งเรียนเก่งรักแม่คอยดูแลแม่
บิวก็เป็นนะไม่ใช่ หมายถึงว่า
เดี๋ยวไม่ได้คาดหวังกับเขาคนนี้ก็พอดีมี3 คน3 คนก็ช่วย
ไม่คือม้า
พอมีโบอะมาจะมีเพื่อนเพราะว่าแจ้เขาก็จะไม่ได้มามุ้งมิ้งกับม้า
ไง
โบก็จะเป็นเพื่อนกับม้าส่วนใหญ่แบบไปไหนโบก็เป็นคนพาไปเพราะว่าแจ้ก็จะมีงานของแจ้เฮียก็มีครอบครัวแล้ว
อ่ะก็คือเอาอย่างนี้
คือแจ้เขาหาเงินเก่งเขาหาเงินเก่งเพราะว่าเขาโฟกัสที่งาน
เพราะเราเคยลำบากมาก่อนไงพอวันหนึ่งเรารู้ลู่ทางเราก็แบบไม่อยากหยุดอะเรายังมีแรงอยู่เราก็ยังไม่อยากหยุดใช่ป่ะเราก็ยังต้องทำงาน
แต่ก็ยอมรับว่าเขาอะ
สู้ชีวิตแบบว่าเขาแบบดิ้นรนของเขาเองอะ
พื้นเพบิวเป็นคนที่ชอบคิดถึงอนาคตถ้าบิวไม่คิดถึงอนาคตตอนนี้บิวไม่ต้องทำงานก็ได้ก็ใช้เงินไปวันๆใช่ป่ะถ้าใครพูดว่าใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดนะมันดีในบางเรื่องแต่ถ้ามันเป็นเรื่องเงินแล้วเราช็อตอ่ะมันควรจะคิดไกลๆนะแบบว่าคิด 2-3 เดือนแล้วแบบเฮ้ยอีก2-3 เดือนจะทำยังไงวะอันนี้เป็นคำพูดของฝรั่งนะเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ไม่ได้บ้านรวยมาก่อนอะแต่ประสบความสำเร็จเยอะกว่าคนที่รวยมาก่อนแล้วประสบความสำเร็จเพราะว่าคนเหล่านั้นอะเขาจะคิ คิดว่าชีวิตเขาไม่มีอะไรเสียแล้วเขาเลยกล้าที่จะเสี่ยง
แต่คนที่เขามีอยู่แล้วอ่ะเขาจะคิดว่าแบบทุกวันนี้
ทำไม่ทำก็ได้
เออไม่ทำก็ได้ไม่ทำดีกว่า
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะฝันอะไรคิดอะไรอยากให้ลงมือทำ
เอาจริงอันนี้ก็รู้สึกไอ้นี่เหมือนกันนะรู้สึกว่าเวลามันเร็วมากๆเลยนะ
เคยฝันตอนเมื่ออายุ18 19เงี้ยฝันว่าอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่เงี้ยเอาแป๊บเดียวกู25แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเร็วมากๆนะเพราะฉะนั้นน่ะมันรอเวลาไม่ได้เลยมันต้องแบบมันต้องทำเลย
เหมือนหาแฟนเหมือนกันเดี๋ยวค่อยหาปีหน้าเนี่ยตอนนี้25แหละเดี๋ยวค่อยผอมเนี่ย25แหละ
เรื่องนั้นเป็นเรื่องเดียวที่ยังทำไม่ได้
อร่อยว่ะมาบุกิน
อยู่คนเดียวก็ดีแล้วจะอยู่จะไปเอามา
ยังพูดอยู่เลยว่าต้องมีลูก
อยากให้โบมีลูกตอนนี้เลย
อยู่คนเดียวสบายจะตาย
เดี๋ยวจะเลี้ยงหลานลูกให้ส่งเรียนเลย
เดี๋ยวโบจะเอาเทปนี้นะเป็นพยานนะ
จริง
ลูกโบจะเรียนไอ้นี่นะ
เอออินเตอร์ขอคนเดียว
ขอคนเดียว
เปิดอะไรนะ
จะเอาเกี๊ยว
ไม่กินนะบอกน้ำหนักขึ้นอยู่เลยแล้วทำข้าวให้ไม่กินกินให้มันผ่านๆไปก่อน
มาผัดตั้งแต่วันไหนอันเนี้ย
เมื่อเช้านี้ไง
มันไข่เยี่ยวม้ามันแห้ง
เอาไปทอดไง
จะกินไหมคนที่เขาไม่มีกินเขาก็กิน
เฮ้ยโบอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วไม่ต้องกินต่อพอ
แต่ต้องพูดเลยนะว่าประเทศเราน่าเป็นห่วงนะ
เรากำลังจะกลับไปสู่เศรษฐกิจที่มันไม่ดีอีกครั้งหนึ่งมากๆอย่างรุนแรงเศรษฐกิจมันจะพังหมดแล้วเพราะว่าทั้งการท่องเที่ยวทั้งรายได้ต่างๆมันไม่มีเข้ามาเลยทุกคนแล้วแบบ
ประเทศอื่นเขาบอกว่าเขาต้องกลับไปสู่จุดที่รับนักท่องเที่ยวได้เร็วที่ให้เร็วที่สุดนะ
แต่ประเทศเราแม่งแบบ
วัคซีนมาดิ
คือวัคซีนเนี่ยรู้ป่าวว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆตอนนี้คือต้องฉีดให้ประชากรได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
มา
แล้วเขาเอาเข้ามาแสนโดสแล้วคนนึงต้องฉีดกี่โดสแล้วฉีดกี่ครั้ง
ควรมีนี่ควรมีแบบสถานที่รองรับผู้ป่วยเพราะว่าผู้ป่วยเขาไม่มีโรงพยาบาลแล้วก็แบบเสียชีวิต
ควรจัดการให้ดีได้แล้วอ่ะ
แล้วโทรสายด่วนสายด่วนมีไว้ทำอะไรอ่ะ
คือเนี่ยมันบริการจัดการแปลกๆอ่ะคนเก่งมีเยอะแยะคนที่เขาบริหารได้อ่ะ
แล้วเนี่ยที่พูดก็ไม่ได้เก่งนะก็แค่เป็นคนประชาชนคนนึงอ่ะที่ต้องใช้ชีวิตแล้วมันเห็นปัญหาแล้วคุณก็ต้องฟังไป มาเข้าเรื่องนี้ได้ไงวะ
ไม่แต่สุดท้ายบูจะบอกทุกคนว่าตอนนี้เราพึ่งใครไม่ได้เราต้องช่วยเหลือกันเองนะคะ
ให้มาเล่าเรื่องเมมามีเล่าเรื่องเอาเป็นว่าเพื่อนมาแล้วกันเพื่อนมา
จริงเรื่องจริงเรื่องเล่นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อนมาแล้วกันคนนี้เขาไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลแล้วฉีดเสร็จปุ๊บหมอบอกว่ากลับบ้านได้กลับไปปุ๊บอาการมันก็คือแบบว่า
มันมึนมันงงแล้วแบบตาผ้ามัวมองอะไรไม่ชัดอ่ะเขาก็เลยติดต่อกลับไปที่โรงพยาบาล
หมอครับผมมีอาการแบบเนี้ยให้ทำไงครับหมอเลยบอกว่าคุณรีบกลับมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยคำถามก็คือว่ากลับไปทำไมหมอให้ไปทำไม
ลืมบัตรประชาชน
หมอฉีดวัคซีนผิด
คุณรีบกลับมาจ้ะมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยคนไข้ก็ไป
ขนาดเฉลยไปแล้วก็ยังไม่เลิกเล่าอีกอะ
ยังไม่จบอะตายว่าเขากลับไปเอาอะไร
แว่น
แค่นั้นแหละ กลับไปเอาแว่นตา
คือไม่มีเรื่องเล่าเลย
อยู่ไปวันๆเรากู้บ้านอย่างเดียว
เป็นกำลังใจให้อีอ้วนกู้บ้านผ่านด้วยนะคะ
กู้คนเดียวไปเลย
ก็กู้ต้องมีเจ้ด้วยไงถ้าไม่ผ่านอ่ะ
ใจด้วยน้องหน่อย
เจ้กู้เจ้ไม่เสียอะไรเพราะว่ากูมีเงินผ่อนอยู่แล้ว
อ่ะไปเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะขอให้โบกู้บ้านผ่านนะคะ
สาธุค่ะแล้วมาเป็นซื้อบ้านในช่วงนี้พอดี
ใครที่อยากสมัครงานนะคะอย่าลืมส่งเรซูเม่มาที่ contact.bewvaraporn@gmail
ซื้อบ้านช่วงนี้พอดีเลยอ่ะแจ็คพอตสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แต่ว่าซื้อบ้านช่วงนี้ดอกเบี้ยถูกนะคะ